สวัสดีครับเพื่อนๆบุญส่งพระเครื่องวันนี้ มีเหรียญจะนำเสนอนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากะบือ พระดีปีลึก นี่ปีประมาณ ปีสามกว่านะครับ ตรงนี้ เป็นเหรียญเสมาพัดยศนะครับ เป็นเหรียญหล่อครับเหรียญหล่อ นี่ครับ หลวงหลวงปู่รุ่งนะครับ วัดท่ากะบือ องค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อครับ เดี๋ยวชมกันใกล้ๆชัดๆนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ ลายกระหนกสวยงามครับ ทองแดงลมดำ เป็นหล่อนะครับ ดูด้านหลังครับยัน นะครับ ออกลุ้งๆหน่อยครับตัวนี้ สวยสุดงดงามเลยครับ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากะบือ ตรงนี้ก็ได้มาแบ่งปันมาในกลุ่มนะครับ นี่ครับของแท้นะครับ รับประกันผ้าแท้เลย สวยงาม นะครับออกลุงๆครับทองแดงลุงๆเป็นเหรียญหล่อพัดยศ หลวงปู่รุ่งวัดท่ากะบือ คมชัดนะครับผมเหรียญหล่อได้หล่อได้ดีมากครับผม ทุกรายละเอียดคมชัด ลูกกระตรงลูกกระตา ครับ สวยงามมากครับตรงนี้ ดูขอบครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาให้ชมเพียงแค่นี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีหลวงพ่ออะไรให้ชมกันต่อครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องเล็กๆบุญส่งพระเครื่องครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ